ครับมาพูดคุยเรื่องปกติ
ลงในพื้นที่ไหนอะคะเป็นปาร์ตี้ลิสต์หรือว่าสส
ยังไงคะ
ยังไม่ได้คิดตรงนั้น
อ๋อแต่ถ้ามาที่พรรคเนี่ยหลายๆคนก็ตั้งข้อสังเกตแล้วว่า
จะลง
จะลงการเมืองหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ได้ตอนนี้ยังไม่ได้คิดในเรื่องการเมือง ถ้าให้มาถ่ายรูปก็ถ่ายรูปไปก่อน
อ๋อ แสดงว่าน่าจะมีแนวโน้มแล้ว อันนี้ถึงขั้นแคนดิเดตนายกเลยหรือเปล่าคะ
คงไม่นะครับตอนนี้ก็เป็น รัฐมนตรีต่างประเทศ
ก็จะดูแลเรื่องของการต่างประเทศให้กับตัวของพรรคภูมิใจไทยด้วย
เพราะว่าเห็นก่อนหน้านี้ เห็นก่อนหน้านี้นายกบอกว่ามีแผนสำรองแล้ว
ไม่ทราบเหมือนกันนะเขาให้มาถ่ายรูปก็ถ่ายรูป
ถ้ากรณีที่นายกรัฐมนตรีท่านอนุทินเชิญให้
แต่ให้มันตีเข้ามาที่
แคนดิเดตนายกพร้อมไหมคะ
จริงๆตอนนี้ก็มีอยู่แล้วสองท่านนะครับเอาตามนั้นไปก่อนดีกว่า
ก็จะเป็นบัญชีรายชื่อถูกต้องไหมครับ
ยังไม่ได้คิดเลยครับจริงๆให้มาถ่ายรูปก็เอาถ่ายรูปไปก่อน
ขอบคุณค่ะ
ถ่ายรูปแล้วสมัครสมาชิกเลยไหมคะ
ไม่ใช่
ไปแล้ว